สวัสดีครับ วันนี้ผมทีมงาน POSPOS นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมารีวิวนะครับ เจ้าตัวเครื่องพิมพ์ใบเสร็จ ชุดราคาประหยัดนะครับ ตัวนี้จะเป็น Xprinter นะครับ XP-58IIH นะครับ หรือว่า IIL นะครับ แล้วแต่ตัวรุ่นนี้จะเป็น IIH นะครับ ตัวรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นที่ราคาประหยัดนะครับที่สุดเลยนะครับ เป็นรุ่นขนาดเล็กของเรานะครับ ตัวเครื่องจะเป็นรองรับกระดาษขนาดที่ 58 มิลนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องจะเป็นการเชื่อมต่อแบบ USB เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูการเชื่อมต่อด้านหลังก่อน นะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อด้านหลังนะครับ จะมีช่องเสียบ RJ11 สายลิ้นชักเก็บเงินนะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็จะเป็นช่องเสียบสาย USB ตัวนี้นะครับ ต่อเข้ากับตัว PC ได้เลย ตัวคอมได้เลยนะครับ แล้วก็ช่องนี้ตัวนี้นะจะเป็นสายไฟเข้าเครื่องนะครับ เป็นปลั๊กเสียบแบบ2ตานะครับ เสียบตรงเข้ากับตัวเครื่องได้เลยนะครับ โอเค ต่อมานะครับ ผมจะมาสาธิตการเปิดเพื่อใส่กระดาษเครื่องพิมพ์ให้ดูนะครับ วิธีการใส่กระดาษเครื่องพิมพ์นะครับ ให้เราเปิดฝาตรงนี้เลย สังเกตสถานะนะครับ มันจะเป็น status แดงๆอย่างนี้นะครับ ก็คือ ยังไม่ได้ใส่กระดาษหรือว่ากระดาษหมดนั่นเองนะครับ ตัวนี้บริเวณด้านหน้าเนี่ยจะมีปุ่มเปิดเครื่องปิดเครื่องนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่ม feed กระดาษนะครับ ซึ่งตอนนี้กระดาษผมยังไม่ได้ใส่ วิธีเปิดฝากระดาษนะครับ ก็ให้เปิดขึ้นมาตรงๆนี้ได้เลยนะครับ เปิดด้วยมือเองอย่างนี้เลยนะครับ เปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ย ตรงนี้จะเป็นหลุมในการใส่กระดาษนะครับ ผมจะ สามารถใส่กระดาษขนาด 58 เท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวใส่ลงไปได้เลยนะครับ วิธีใส่ก็แค่วางลงไปแล้วก็ดึงปลายกระดาษออกมาเล็กน้อยนะครับ ปิดฝาลงมา ลักษณะนี้นะครับ สังเกตว่า status เป็นไฟนิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ กดปุ่ม feed กระดาษเนี่ย กระดาษก็จะไหลออกมา ครับ ตัวเครื่องนี้นะครับ เป็นรุ่นที่ต้องฉีกกระดาษเองนะครับ จะมีรอยฟันปลาตรงนี้ให้เราฉีกกระดาษได้อย่างง่าย ๆ นะครับผมสาธิตให้ดู นะครับ เราสามารถฉีกกระดาษได้เองนะครับ ไม่ได้เป็นแบบตัดกระดาษอัตโนมัตินะครับ ตัวเครื่องนะครับ ซื้อจะแถมตัว กระดาษเครื่องพิมพ์ใบเสร็จนะครับ ขนาด 58 มิลเต็มม้วนให้ไปด้วยนะครับ 1 ม้วนเลย ก็คือพร้อมใช้งานเต็มๆเลยนะครับ 1 ม้วนติดไปกับเครื่องเลย นะครับ โอเค ตัวเครื่องผมเสียบสาย USB เรียบร้อยแล้ว ต่อสายลิ้นชักเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ว่า ใช้งานยังไง การพิมพ์เป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนสเปคนะครับ ตัวนี้ความเร็วในการพิมพ์อยู่ที่ 90 มิลลิเมตรต่อวินาที นะครับ โอเค ผมจะทำการ ขายสินค้านะครับ ผมก็เลือกสินค้าปุ๊บปุ๊บ ชำระเงิน ลิ้นชักเก็บเงินเด้งนะครับ เครื่องพิมพ์ใบเสร็จพิมพ์ ผมจะต้องฉีกกระดาษนิดนึงนะครับ อันนี้ฉีกง่ายๆไม่ยากเท่าไหร่นะครับเวลาฉีกเสร็จก็จะมีรอยปะแบบนี้ ความคมชัดก็ชัดเลยนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ความเร็วก็ใช้ได้ 90 มิลลิเมตรต่อวินาที เดี๋ยวผมจะให้กล้องจับไปที่ตัวเครื่องแล้วผมจะทำงานพิมพ์ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้ผมจะเลือกสินค้ายาวๆเลยนะครับ เพื่อจะให้ดูการทำงาน ความไหลลื่นในการพิมพ์นะครับ โอเค ผมกดชำระเงิน เห็นไหมครับ ความชัดคมชัดก็คมชัดเลยนะครับ ฉีกกระดาษปุ๊บ ยื่นให้ลูกค้าได้เลย ตัวเครื่องตัวนี้นะครับ ก็จะ มีข้อสังเกตนิดนึงก็คือจะเป็นแบบฉีกกระดาษอัตโนมัติ ฉีกกระดาษด้วยมือนะครับ ไม่ได้ตัดกระดาษอัตโนมัตินะครับ เนื่องจากเป็นรุ่นที่ราคาประหยัดแล้วก็ถูกที่สุดเลยนะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานได้ง่ายนะครับ เชื่อมต่อ USB นะครับ ก็เรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวสำหรับลูกค้าท่านใดที่ สนใจสินค้านะครับ สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่เว็บไซต์ pospos.co ได้เลยนะครับ หรือว่าจะสอบถามทาง LINE @pos pos ก็ได้นะครับ มีเจ้าที่คอยช่วยเหลืออยู่นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ